สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเรากลุ่ม 605C
จะมานำเสนอโครงงานเรื่องคืนจิ้งหรีดสู่ป่า
ส่วนที่มาของโครงงานนั้น
ในปัจจุบันผู้คนส่วนใหญ่จะรู้จักจิ้งหรีดกันในรูปแบบของอาหาร
อย่างเช่น จิ้งหรีดทอด ซึ่งหาได้ตามรถสามล้อพ่วงที่ขายแมลงทอดหลากหลายชนิด หรือที่ผู้คนเรียกกันว่ารถด่วน ซึ่งเป็นการสร้างรายได้ได้ดีมาก
แต่สมาชิกในกลุ่มของข้าพเจ้าก็ได้เล็งเห็นความสำคัญของจิ้งหรีดซึ่งเป็นแมลงที่ช่วยให้ระบบนิเวศไม่เกิดการขาดสมดุลในห่วงโซ่อาหารของสัตว์ จึงได้มีการเพาะเลี้ยงจิ้งหรีดเพื่อคืนสู่ระบบนิเวศทางธรรมชาติ แล้วก็ยังเป็นการช่วยอนุรักษ์และเพาะพันธุ์จิ้งหรีดอีกด้วยค่ะ
ขั้นตอนที่ 1 ศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลเกี่ยวกับชนิดของจิ้งหรีด และวิธีการเพาะเลี้ยงจิ้งหรีด ขั้นตอนที่ 2 ปล่อยพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ของจิ้งหรีดที่ได้คัดเลือกไว้แล้ว ลงในกล่องโฟมที่เตรียมไว้ นำผักสด และหญ้าสดต่างๆ ลงในกล่องโฟม เพื่อเป็นอาหารให้กับจิ้งหรีด เมื่อเวลาผ่านไป 15 วัน หลังจากที่พ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ได้ผสมพันธุ์กันแล้ว จึงจัดการคัดแยกพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ออกมา เพราะพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์อาจทำร้ายไข่และตัวอ่อนที่กำลังโตได้ คอยดูแลพวกมดและแมลงต่างๆ จะรบกวนตัวอ่อน และให้อาหารจนกว่าตัวอ่อนจะลอกคราบจนโตเต็มวัย เมื่อตัวอ่อนโตเต็มวัยสมบูรณ์แข็งแรง พร้อมการผสมพันธุ์ จึงนำไปปล่อยคืนสู่ป่าได้
ผลการทดลองสามารถเพาะเลี้ยงจิ้งหรีดได้เป็นผลสำเร็จ และสามารถนำจิ้งหรีดไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
สรุปผลการทดลองสามารถเพาะเลี้ยงจิ้งหรีดได้สำเร็จ และได้สามารถปล่อยจิ้งหรีดคืนสู่ป่าได้สำเร็จ
ประโยชน์ที่ได้รับคือ ได้ศึกษาชนิดของจิ้งหรีด วิธีการเพาะเลี้ยง และยังสามารถเพาะเลี้ยงได้ด้วยตนเอง และยังเป็นการอนุรักษ์จิ้งหรีดในธรรมชาติ รวมทั้งเป็นการปลูกฝังเยาวชนและทุกคนให้รักป่าและธรรมชาติ เพราะจิ้งหรีดเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ในป่า
ข้อเสนอแนะ นอกจากเป็นการอนุรักษ์แล้ว การเลี้ยงจิ้งหรีดยังเป็นการสร้างรายได้อีกด้วย
การเผยแพร่คือการได้นำจิ้งหรีดคืนไปปล่อยคืนตามธรรมชาติได้สำเร็จนะ
สวนสาธารณะและสวนพฤกษชาติศรีนครเขื่อนขันธ์ อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ
ขุนเขาก็เคยข้ามฟ้า สายฝนก็เต็มลำธารต้นไม้ก็เคยยืนยงเติบโตขึ้นเต็มป่า
ชีวิตที่ดำเนินไป เคยใช้จนเกินต้องการ ไม่คิดไม่เคยรับรู้ว่ามันต้องหมดไป
เมื่อแดดมันแรง เมื่อพายุมา มันถึงเวลาเผชิญกับภัยร้าย
ท้องฟ้าก็เปลี่ยนสายฝนก็เปลี่ยนชีวิตก็เปลี่ยน แค่คิดจะหยุดจะเหนี่ยวรั้งได้ยังไง ต้องเริ่มกระทำต้องเริ่มสิ่งใหม่ต้องสร้างสิ่งใหม่ ช่วยโลกให้กลับมาสดใส เหมือนเดิม
เริ่มที่เรา